สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องรถดั้มซิ่งดินระเบิดครับ อันนี้เราก็มาชมผลงานครับ ชมผลงานตัวเองเมื่อวาน จัดไปครับ วันเดียวรู้เรื่องครับ โอ้โห นอนตื่นสายเลย บวมระบมหมดแล้ว นี่ ส่งงานครับ 280 เที่ยว ผมตักวันเดียวจบเลย จะมีเbermครับ เว้นพักสองชั้นนะครับ ตรงนั้นก็เป็นที่วัวลง เว้นลงมา ชั้นที่ 2 นี่ ที่แรกผมลงสุดบูมแล้วครับ แต่ว่าเจ้าของเขาว่าลึกไป เขาจะสร้างกระท่อมกลางน้ำ ส่วนตรงนี้ที่เว้นใหญ่ก็คือเขาจะวางขาเสานะครับ เสากระท่อม แล้วก็จะขึ้นไปเป็นกระท่อมตรงนี้ ก็เลยเว้นใหญ่หน่อยครับ ประมาณนี้ครับ พอดูได้ครับ นี่มุมครับผม จบครับ วันเดียวจบ ทีมงานเราจัดให้ครับ เมื่อวานวิ่งปากบ่อห้าคันครับ เสี่ยตาลจัดไป 60 เที่ยว กับจารย์กร คนละ 60 แล้วก็ที่เหลือก็คนละ 55 ครับ ประมาณนี้ ฝึกฝนกันไปเรื่อยๆ ครับ ไม่มีใครเก่งแต่เกิดหรอกครับ งานแบบนี้หน้างานสอนเราเองครับผม แต่ก่อนนี่ขุดไม่เป็นครับ ก็อาศัยเรียนรู้ครับ อาศัยจำเขาเอาครับ เขาทำยังไงให้งานมันออกมาดี เราก็ดูเอาครับ ผมก็ศึกษาไปเรื่อยครับ คนเราไม่ใช่ว่าจะไม่เป็นก็ไม่เป็นตลอดนะครับ นี่ครับ ส่งงานครับผม วันเดียวครับ จบเลยครับ ป๋าไม่อยู่ครับ ป๋าอยู่โรงพยาบาล วันนี้ก็น่าจะได้ออกนะ ทางนี้ไม่ต้องห่วงครับผม สบายมาก จัดการได้ พักผ่อนเยอะๆ ส่วนตรงกลางนั้นที่เป็นสโลปขึ้นก็คือที่วัวลงอาบน้ำ เขาว่างั้นนะ เขาอยากได้ที่วัวลงอาบน้ำ ตรงนี้ก็จบครับ จบ เดี๋ยวเราก็จะย้ายหน้างานกันครับ ย้ายไม่ไกลครับ ไม่ได้ขึ้นเทรลเลอร์ครับ เดินลัดไปตรงนี้เลย เดี๋ยวกินข้าวกินอะไรให้เสร็จเรียบร้อยเลยทีเดียว จะได้ไม่ต้องหลายเรื่องครับ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างสักหน่อย โอ้ ลึกเอาเรื่องครับนี่ <laughs> มุมครับ โอ้ ได้ ประมาณอยู่ที่ 5 เมตรได้ไหมพี่โอ อยู่ 5 เมตรได้ไหมเนี่ย สระลูกเนี่ย ฮะ ประมาณ 5 เมตรครับ ความลึก ตรงนี้ก็เว้นเบิร์มใหญ่ครับ เว้นเบิร์มใหญ่ทางนี้กับทางนู้น ตัวนี้ก็ไม่ใหญ่มาก วัวลงได้อยู่เนาะ เนี่ยตรงเนี้ย <laughs> ว่าจะทำเป็นขั้นบันไดนะ วัวไม่ได้เป็นคน มันเลยก้าวขาเหมือนเราไม่ได้ เอ้า ได้กับข้าวยังเนี่ย หุงข้าวยัง
กินไหม
นึกว่าจะหุงไว้แล้ว ชงให้ด้วยสิ
เอาได้ตักให้มันเต็มแก้วน่ะ แล้วเทออก เออ
จารย์โอรับหน้าที่ครับ พ่อครัวหัวป่า <laughs> นี่ก็สั่งถังมาให้ครับ สีชมพูหวานแหววเลย ขาดเหลืออะไรก็บอกครับ จะได้จัดเตรียมมา บางวันก็ลืมอย่าโทษกันเด้อ
ไอ้กล้อง
ถือมีดนะ ส่ายไปส่ายมาอยู่นั่นแหละ
ลื้อจีกอยากขโมย
<laughs> อยากกินกันเกลินเนี่ย ยังจับผูกเสี่ยวแล้วครับ สองคนนี้ไหม <laughs> อ้วน
โอ้ จะดีไปได้โต
โอ้ โอ้ รถจารย์โอนี่กระทะเงาแวบเลยครับ เมื่อวานนี่เขาเจาะล้างกระทะ
เดี๋ยวยังว่างของฉันไม่บอกแล้ว
แบงค์มันร้านไม่เปิดดอกพี่โอ ผมสั่งเสี่ยบอย 2 ปีแล้วเนี่ย <laughs> น้ำมันก็เหลืออยู่ครับ วิ่งได้ทั้งวัน สบาย ถังมันใหญ่นะพี่น้อง อ่ะ ประกรณ์เป่ากรองเป่าอะไรยังประกรณ์ โอ้ย พระอาจารย์
ไปซื้อน้ำมันมาไหมครับ
ซื้อครับ ถังหนึ่ง
น้ำมันเบนซินครับ
มาครับ นู่นครับ เต็มถังเลย ไปเติมเลยครับผม เป่าให้เรียบร้อย
ได้เติมแล้วครับผม เป่าเรียบร้อย
เอ้ย น้ำมันหมดยัง
ไม่รู้ ไม่ได้เปิดดู
เออ ค่อยเติม
บริษัทเตอร์
โอ้ หมอตาลมาแต่ไสอีก
ถังลม บริษัทไอ้น้องกิน
อะไร จานปองรถ
จานแปง
จานแปงรถคอกบ่
จานแปงคอกซิ่ง
ถังน้ำขึ้นรถด้วยนะ
<laughs> จานแปงแปรผันมันเป็นในหน้าอีกแล้ว <laughs> โอ้ยลูกน้องผมแต่ละคนมีแปรผันมาเป็นในหน้า จวดจัด โอ้ย
แปรงฟันยัง
มีคนชงกาแฟให้กินอีก
เดี๋ยวแปรงฟันยัง
โอ้สุดจัด
แปรงฟันยัง
โอ้แปลงจะ ปีออล
พี่
นั่นเลยโถ่เอ้ย
มาแต่ใส่อีก
ต้องใส่ปุ๋ย
<laughs> ยาอูสิทธิ์เจริญการช่าง <laughs> แก้ว
วันนี้สองหลุม
ไหนวิทนาไม่เอากระรองนั้นไปเป่าให้พี่หน่อยที่หน้ารถ
โอ้ยแจกคลิป
เป่าไว้ไม่มีฝุ่นเลย เป่าละสองสามรอบ
เดี๋ยวค่อยเอารถออกเด้อเดี๋ยวดึงอันนี้เรา จะได้ย้ายไปเลย แบบ
ย้ายไปเลยนะโอ้ยไกลระบาดเลย
ไกลมากเลยนะพี่ไม่ถึงสักทีอะเนาะ พูดเป็นเล่นนะพี่ อ้าวในหน้ากิติมาศักดิ์
ง่ายง่าย
<laughs> ไงใช่
นี่ เดินออกไปนี่เลย
ย่างลัดเลยบ่
ลัดโอ้นี่ข้างประเทศนี่เอง
เดินไปเดินตามทาง
บ่ ก็ย่างลัดเลย
ตรงสามแยกสามแยกเดี๋ยวนุ่นตันตัวก็ตรง
ได้บ้าง
ถือชั่วโมงใช่ไหมโอ้ยถือชั่วโมงเปะเปะข้างๆกัน
น่ะทำอะไร
ทำสระให้เป็น
กาไมโครกายสะ
ทำสระให้เป็นรูปร่าง
อ๋อแล้ว
โคมันออก
แล้วค่อยเอาดินออก
เอาดินข้างในน่ะออกสระเกานี่
สระใหม่ ที่ผมพูดนะกว้าง
เบิดทำไมเนี่ย
กว้างเท่าไหร่
เออตุ้มมือเสน่ห์
กว้าง 5 ยาว10
บ่
ไอ้กันย้ายเสน่ห์ตัวบุญเว้ย
ลึก11
เรา
ลึ
กว้าง
กเท่าไหร่
ลึก17จวด
ยี่ลึก17อยู่ได้ จอตัวใหญ่ก็รถไปแล้ว
<laughs> มือบ่อเมืองจันทร์เนาะเลี้ยงเลย17 เมตรเนาะอ้วสุดจัด อ้วนอนดูอื่นขุดเมื่อคืนมัน ถากตามนะ
ซื้อวิชาเดี๋ยวเนาะ
สืบวิชามาอยู่แล้วคนเรามันไม่อยู่กับที่หรอก
เนี่ย
เย้ มึงเจอความสนามคือความ
อะไร หุงข้าว
โอ้ยทักษะมันชงกาแฟได้อร่อยมากเลยพี่น้อง จดเลย
ปรุงบอกต้องปรุงใหม่บอก
โอ้แก้วเลย
เคยเขียบได้นี่มันโคมวางสนุกไปเนาะ
ไง
นี่บังตะปูดูนู่น
ขนของเลยไปดิ
เดี๋ยวผมเช็ค
ข้าวเสร็จขนของขึ้นรถหรือเปล่า
ตรงนี้เอง
เดี๋ยว
เอาของไว้นี่มั้งกินนี่
ให้เขาเก็บงานนี้ก่อน
เลือกไว้นี่เลย
ก็เดี๋ยวผมไปทำชั่วโมงก็พากันเก็บ
ก็เดินไปก็มีเวลาพี่มีเวลาเหลือนอนดูเองทำงาน
ฮะไม่มีปัญหา ประมาณกี่ชั่วโมงลูกพี่
ชั่วโมงกว่าๆมั้ง
ว่าเชิงเอาตีคันตีให้เป็นโขบนะ
เรียกเป็นขอบก่อนแล้วค่อยลากดินออก
เอามีคนเอาดินล่างบ่
อันนี้ประเทศไหน
แถวนี้เขาไม่เลือกดินหรอกเนาะ
ไปที่โรงเรียน ตามที่
แล้วที่ไหนอีก
มันก็ง่าย
ง่ายใช่
แอบลงทุ่งนา
โดยกัดตรงตรงเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
เดินนี่เดินลัดเลยนะ
มันขึ้นยากมันต้นไม้
แล้วไปที่ปากโบใช่ไหม
ที่หน้าบ้าน ไว้เที่ยว
อ๋อ
หน้าบ้านสองเที่ยว
เห็นนอกเห็นนอกเห็นนอก
เขาไม่เอาดินนี้บ่
ไม่เอาเขามีดินตัวเองเขาอยากได้ดินตัวเอง
อ๋อนี่ตัวเอง
อ๋อส่วนมากท่านี้เขาเอาดินตัวเองกันเนาะด้วยเจ้านนท์ก็เอาดินตัวเองเอาจนหมดดินเจ้าของนั่นแหละ เดี๋ยวอย่างนี้ขุดเป็นสระเลยเนี่ย
เลยพอละ
เอาแต่ดินเจ้าของจกเป็นสระโหลดเอาให้มันหลายเที่ยวไหม
เบาแค่อย่างเดียว มันไม่มีน้ำให้ดินแล้วขนาดเนี้ย
โอ้ยเมื่อคืน
มองไปเหมือน
ตื่นเกือบไม่ไหวอ่ะ
แบบนี้แหละ
กรมโรย รูม เรียกท่าอุดอุด
ขึ้นมาจากบ่อ เดินได้
บุดอุดลังได้ลังเอาลังงี้เนาะ อารถก็เบรกมันโนบองพระเบรกไปหมด
มาบิดหน่อยเตยออก
ไหน หยาบ
เตยออกมีคอมอยู่เป็นนอก น้ำมันเลยเยอะไหม
น้ำมันอ่ะเมื่อวานหมดประมาณ 3,500 คืออยู่มันตักได้ตั้งหลายเที่ยว
ไม่ในรถอะในรถอะ เกมาหมดละ
รถ ไม่หมด ก็เมื่อวานอัดจนเต็มหนู
เอาเลย
อัดเต็มหมดช้านะ เมื่อวานถ้าเติมกระเทินกระเทินอ่ะ
เดี๋ยวหน้าเขาเติม
ดูเอาดูเอาเนาะ
หู
รถกระบะเปล่า เอาไปเติม
ฮะในหน้าเติมรถไทยบอกไงนี่
เติมสักกิโลหนึ่ง
เติมกระลอนเดียวพอเดี๋ยวไม่พอกัน
วันเกินไปนะ
ที่นี้ขีดหนึ่งได้อยู่
ครับ ไปเลยอะพี่
แล้วพี่เติมตอนเย็นเมื่อวานไงเองบอกให้เติมคนละถังใช่ไหม
อ่ะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วก็ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับคลิปต่อไป เห็นยังนี่เจ้านี่ซุ่มเจ้านี่
มัน
โต บ่ต่อไฟบ่
ต่อเรียบร้อยแล้ว
ต่อเรียบร้อยหมดแล้ว
ไม่ต่อให้แมคโครด้วยนะวะ
ต่อละกี้อันนี้เหย
เจ้าของเองล่ะ
นี่ต่อ12นี่ ต่อแยกดิ
ไม่เขายังไม่มีใส่เลย
อยู่ในรถหนูเอาไว้ใส่แมคโครด้วยก่อนเย็นเนี่ย
ต่อการเดิมเลยใช่ไหม
เฮ้ยอย่าเหยียบ ท่อไอ้นั่นนะ
ต่อการเดิมใช่ไหม
ฮะ
ต่อการเดิมเลยเนาะ
ยิงหัวสองข้างยิงหลังหนึ่งเนอะ ไอ้วิทย์ไม่ต้องเอาหรอกลีลา
อันนี้
ทำอะไรกัน
นี่มันกิน
อ๋อโอเคครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ